วิธีการสมัคร LinkTree นะครับ เบื้องต้นนะครับ จากมือถือของเราให้เข้าไปที่ Google Chrome ครับ พิมพ์คำว่า LinkTree ครับ ก็สามารถกดเข้าไปนะครับ โอเคนะสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็สามารถที่จะ sign up ฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ Linktree บอกว่าเขาจะให้ตั้งนะครับ ลิงก์ด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งตรงนี้ได้เลย อันนี้คือเขาอัตโนมัติให้เรานะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ นะแต่ว่าโค้ชวีไม่ สมมติโค้ชวีปรับนะเป็น อย่างนี้แล้วกันเนาะนะครับ ก็ได้กด create account ครับ หลังจากนั้นครับเขาจะให้เราตั้ง password นะครับ แล้วกด continue ไปครับ เขาบอกว่า ให้ตั้งชื่อเรานะครับ ให้ตั้งชื่อเราเนาะโค้ชวีก็อาจจะอย่างนี้แหละครับ วีรศักดิ์ไปเลยนะตรงตัวไปเลยสมมตินะครับ แล้วก็กด continue นะครับ จริงๆ ใครจะตั้งชื่ออะไรได้หมดเลยนะครับ กด continue ไปเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกหมวดหมู่ว่าเราจะทำ Linktree เพื่ออะไรนะ เพื่อธุรกิจ เพื่อการศึกษา เพื่อ entertainment อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ โค้ชวีก็สมมติทำเป็น business นะครับ แล้วก็เลือกอะไรดีล่ะ ธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะ ธุรกิจเกี่ยวกับอะไรก็เป็น ช้อปปิ้ง retail แล้วกันนะครับ แล้วก็ continue โอเคนะฮะ ขออนุญาตกลับไปที่ back to plan นะครับ back to plan เราใช้เป็นฟรีก็พอนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้เสียตังค์นะครับ โอเคไหม นะครับ แล้วก็ join for free นะครับ join for free โอเคครับ continue ครับทำตามขั้นตอนเลย นะครับ จากนั้นเราเลือกครับ เราเลือกโปรไฟล์ครับ เลือก สีที่เราชอบเลยครับ ธีมที่เราชอบเลยครับ อยากได้ธีมไหนเนาะนะครับสมมติโค้ชวีอยากได้แบบนี้ เอาเท่ๆเนาะผู้ชายนะครับ ก็ continue ไปเลย นะครับ skip ไปเลยนะครับ ถ้าหน้านี้เนาะ skip ไปเลย นะครับ โอเค เราก็จะได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ แต่เขาก็จะบอกว่า อันนี้คือเขา guideline ให้หมดเลยนะ ให้ใส่อย่างน้อย 3 ลิงก์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ไม่เป็นไร เอาสมัครก่อนนะครับ ทีนี้ เขาบอกว่าเนี่ยนะครับ ให้เราต้องเห็นไหมตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า your Linktree is not live นะครับ ให้เราไป verify link นะครับ ที่เขาจะส่งให้ที่อีเมลของเรา กลับไปดูที่อีเมลของเราครับ กลับไปดูที่อีเมลของเราครับ อ่ะ โอเคนะครับ สักครู่นี่ Linktree มาแล้วนะครับ เราก็กดทำไมฮะ verify อีเมลของเรานะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าอันเนี้ยคือ เราสมัครด้วยตัวเองจริง ๆ นะครับ โอเค เขาก็ให้ sign in เนาะ นะครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยครับ ตรงนี้ในส่วนของการสมัคร Linktree นะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ใน part ต่อไปโค้ชวีจะมาสอนวิธีการแต่งนะครับการปรับแต่ง Linktree ให้สวยงามนะครับ โอเคครับ